การที่สหรัฐอเมริกานั้นนำระบบTHAADมาติดตั้งในประเทศอิสราเอลนะครับมันก็เลยก่อความกังวลให้แก่อิหร่านเหมือนกัน อิหร่านก็บอกว่าระบบTHAADเนี่ยมันเป็นภัยคุกคามนะต่อขีดความสามารถของขีปนาวุธพิสัยไกลของอิหร่าน ทีนี้แหล่งข่าวที่มาจากอิหร่านเขาก็บอกว่าการติดตั้งระบบTHAADเนี่ยครับ มันจะส่งผลทำให้ความสามารถด้านการป้องกันภัยอากาศและขีปนาวุธของอิหร่านเนี่ยก็น่าจะมีการสั่นคลอนเหมือนกัน และจากการให้สัมภาษณ์ที่มาจาก นายทหารระดับสูงของอิหร่านนะครับก็ได้มีการพูดถึงว่าTHAADเนี่ยมันมีการคุกคามโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของอิหร่าน โดยเฉพาะขีปนาวุธพิสัยไกลและเขาก็ยอมรับว่า ระบบTHAADเนี่ยครับมันมีประสิทธิภาพในการสกัดกั้นการโจมตีสูง แต่อิหร่านก็กำลังดำเนินการครับที่จะมาปรับปรุง ความสามารถของขีปนาวุธตนเองเช่นเดียวกันเพื่อต้องการที่จะมาฝ่าระบบTHAADให้ได้ครับเพราะฉะนั้นอิหร่านเขาก็บอกว่าเขาเองก็คงจะต้องมีการพัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธและมาตรการในการรับมือรวมถึงการไปทำลายระบบป้องกันเหล่านี้ต่อไป สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค SNIPER ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในแถบของตะวันออกกลางนำมาเสนอกันเป็นประจำทุกวัน วันนี้ก็จะมีการพูดถึง เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในอิสราเอลโดยเฉพาะการติดตั้งระบบป้องกันภัยอากาศ ขั้นสูงที่มาจากฝั่งของสหรัฐอเมริกานั่นก็คือระบบTHAADครับ เมื่อประมาณวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมาครับ หลายสื่อเนี่ยก็ได้มีการเผยแพร่ ข่าวหนึ่งที่ต้องการจะสื่อว่าสหรัฐอเมริกานั้นกำลังพิจารณาครับที่จะ นำระบบTHAADมาติดตั้งในประเทศอิสราเอล และจนมาถึงวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมาก็เช่นเดียวกัน เรื่องนี้ก็ได้รับการยืนยันที่มาจากกระทรวงกลาโหมสหรัฐนะครับก็บอกว่า สหรัฐอเมริกานั้นน่าจะมีการส่งระบบTHAADเนี่ยนะครับไปติดตั้ง บนดินแดนของอิสราเอล แต่ก็ยังไม่ได้มีการบ่งบอกว่าจะนำมาเมื่อไหร่ แล้วก็นำไปติดตั้งที่ไหน อย่างไร รวมถึงจำนวนที่แน่ชัดว่าจะลากมาติดตั้งจำนวนเท่าไหร่ครับ จนมาถึงวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมาครับก็มีการปรากฏเรื่องของภาพนิ่งครับ ที่ต้องการจะแสดงให้เห็นว่า สหรัฐอเมริกานั้นได้มีการส่งระบบTHAADเนี่ยนะครับ ไปยังประเทศอิสราเอลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วภาพดังกล่าวเนี่ย ก็จะเห็นว่า ชุดยิงระบบTHAADนั้นได้มีการเคลื่อนตัวไปบนถนนหลวงในประเทศอิสราเอล แล้วก็ยังมีการจารึกภาษาฮิบรูครับปรากฏ บริเวณด้านนอก ซึ่งในภาพเนี่ยก็คือระบบป้องกันภัยอากาศขั้นสูงแบบTHAADที่กองทัพสหรัฐ จะมีการนำไปติดตั้งที่ใดสักแห่งหนึ่ง ครับแหล่งข่าวก็ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าระบบดังกล่าวนั้นได้มีการเคลื่อนตัว ใจกลางเมืองอิสราเอลที่ไหนสักแห่งแต่อาจจะเป็นการนำไปเพื่อการติดตั้ง ใช้สำหรับการป้องกันยังสถานที่ที่มองว่ามันมีความสำคัญ ทีนี้แหล่งข่าวบางแหล่งเขาก็มีการออกมาระบุว่าการติดตั้งระบบTHAADในครั้งนี้ครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยน่าจะมีส่วนร่วมโดยตรงครับซึ่งหมายความว่า สหรัฐอเมริกานั้นจะมีการส่งกำลังพลเข้าไปด้วย แล้วก็จะมีการติดตั้งระบบต่างๆอย่างเต็มรูปแบบนะฮะหรือถ้าเรียกเป็นภาษาวัยรุ่นก็คือว่าติดตั้งแบบเต็ม steam กันเลยฮะงวดนี้ ทีนี้การมาสำหรับระบบTHAADเนี่ยก็เลยมีความ คาดหวังว่า อเมริกานั้นอาจจะมีการเข้ามาช่วยเหลืออิสราเอลในแง่ของการป้องกันอย่างเต็มรูปแบบ ก็แปลว่าอีกไม่นานนะครับเมื่อการติดตั้งระบบTHAADเนี่ยมันเสร็จสมบูรณ์ 100% ก็น่าจะมีการเปิดปฏิบัติการล้างเดือดครับ หลังจากที่ในช่วงเวลานี้ครับวันนี้ก็คือวันที่ 17 แล้ว เหตุการณ์ที่อิหร่าน ยิงขีปนาวุธมากกว่า 180 ลูกครับโจมตีอิสราเอลก็เกิดขึ้นในวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา ก็เป็นเวลากว่า 17 วันแล้วครับก็ยังไม่มีสถานการณ์อะไรที่มัน รุนแรงหรือมาตรการตอบโต้ในเชิงรุกที่มาจากฝั่งของอิสราเอล แต่นักวิเคราะห์ด้านการทหารเนี่ยเขาก็มีความเชื่อมั่นกันว่า ก็คงต้องใช้เวลาขั้นต่ำนะฮะ1 เดือน กรอบเวลาตรงนี้ก็ยังคงหมายถึงว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็น่าจะมีการติดตั้งระบบอะไรต่างๆอย่างมากมายครับเพื่อเป็นหลักค้ำประกัน ด้านความปลอดภัยให้แก่อิสราเอล แล้วการที่สหรัฐอเมริกานั้นได้มีการติดตั้งระบบTHAADนะครับก็เพื่อเป็นการตอกย้ำ ความมุ่งมั่นของสหรัฐอย่างไม่ลดละครับ ในการที่จะมาปกป้องชาวอิสราเอลและชาวอเมริกัน ให้ปราศจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธของอิหร่าน แล้วก็มีการคาดหวังว่าส่วนประกอบอื่นๆของระบบนะฮะรวมถึงบุคลากร ของสหรัฐเนี่ยก็น่าจะมีการเดินทางมาถึงประเทศอิสราเอลอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ครับแต่ว่ากรอบเวลาที่มันแน่ชัดเนี่ยก็ยังคงสงวน ท่าทีเอาไว้นะครับก็ยังคงหวั่นเกรงเรื่องของความปลอดภัย สำหรับกำลังพลเหล่านี้ครับ ทีนี้การวางกำลังของระบบTHAADเนี่ยมันก็เกิดขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดกันอยู่แล้วครับ ระหว่างทั้งสองฝ่าย แล้วก็มีท่าทีว่า อิสราเอลเนี่ยเขาเอาแน่ฮะท่านผู้ชมแต่ว่าจะเอากันเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องว่ากันไปอีกทีนึงแต่ผมก็มีการวิเคราะห์ว่า ติดตั้งระบบป้องกันภัยอากาศอย่างหนานแน่นแล้วก็มีความเสร็จสมบูรณ์ 100% เนี่ยก็มีความเชื่อมั่นแต่ว่าสิ่งที่ อิสราเอล กำลังจะกระทำต่อไปก็คือการบุกอิหร่านฮะ อย่างเต็มสูบเหมือนกัน แต่ว่าการบุกครั้งนี้ก็คิดว่าน่าจะมีการใช้เครื่องบินรบหลายลำ แล้วก็จะทำการบินต่ำด้วยฮะเหมือนกับอดีตที่ผ่านมา ที่มีการส่งเครื่องบินในรูปแบบต่างๆครับบินต่ำ เพื่อต้องการหลบหลีกจากระบบ เตือนภัย ของอิหร่านฮะแล้วก็สามารถบุกเข้าไปยังดินแดนของอิหร่าน โจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านได้จนเรียกได้ว่าราบคาบไปเลยครับในช่วงเวลานี้เพราะฉะนั้นแผนการที่อิสราเอลเนี่ยจะมีการไปเล่นงานอิหร่านก็ถือว่า ต้องรอบคอบครับรอบคอบมากกว่าปกติ ในปัจจุบันนี้ก็ต้องเป็นที่ยอมรับว่าอิหร่านนั้นได้มีการพัฒนาระบบป้องกันภัยอากาศขึ้นมาเอง พัฒนาขึ้นมาจากการเรียนรู้นะครับการโจมตีที่มาจากฝั่งของอิสราเอล แต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าอเมริกาเนี่ยเวลาที่เขาจะมีการจัดส่งพวกอาวุธต่างๆเนี่ยเขาสามารถจัดส่งไปยังพื้นที่ต่างๆทั่วโลกได้อย่างรวดเร็วครับ อย่างระบบTHAADเนี่ยจริงๆแล้วฮะ มันก็เคยมีการถูกส่งไปประจำการครับในประเทศกาตาร์หรือแม้แต่ซาอุดิอาระเบียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เองนะครับ สหรัฐอเมริกาก็น่าจะมีการโยกย้ายระบบTHAADออกมาจากประเทศเหล่านี้นะครับแล้วก็นำมาติดตั้งในอิสราเอลได้อย่างรวดเร็ว ก็จะเรียกได้ว่าระบบTHAADเนี่ยมันก็อยู่ภายใต้การบัญชาการของกองบัญชาการในแถบของตะวันออกกลาง หรือว่าหน่วยเซนต์คอมนั่นเองครับ แล้วก็พวกเขาก็จะมีเครือข่ายด้านของโลจิสติกอย่างรวดเร็วครับผ่านฐานทัพในยุโรป เช่นในเยอรมนีหรือแม้แต่ในอิตาลีนะครับ ยังรวมถึงการสนับสนุนการขนส่งนะครับอุปกรณ์ด้านการทหารเนี่ยอย่างรวดเร็วที่สุดครับ เมื่อระบบTHAADมันมีการถูกส่งมายังปลายทางนั่นก็คืออิสราเอล สิ่งที่จะต้องดำเนินการต่อไปนะครับมันก็จะมีขั้นตอนต่างๆเนี่ยอย่างมากมาย สำหรับระบบการเตรียมความพร้อมอย่างเต็มรูปแบบนะครับในส่วนแรกเนี่ยก็น่าจะมีการขนเอาองค์ประกอบต่างๆก็โยกมาจากฐานทัพนะครับที่พูดถึงไว้เนี่ย แล้วก็นำมาติดตั้งยกตัวอย่างว่าอย่างเช่นในแถบของทะเลทรายเนเกรฟ ในประเทศอิสราเอลเนี่ยก็ดูแล้วว่าน่าจะเป็นพื้นที่ที่มีความเหมาะสมครับ เมื่อระบบTHAADมัน set up อย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วสิ่งที่จะต้องกระทำต่อไปก็คือการควบรวมเลยฮะบูรณาการครับระบบTHAADเข้ากันกับระบบป้องกันภัยอากาศของอิสราเอลเช่น David's Sling หรือแม้แต่ Arrow แล้วก็ Iron Dome นะครับ เพื่อให้มันเป็นมาตรการในการป้องกันภัยคุกคามที่มาจากขีปนาวุธหลากหลายประเภทหลายชั้นขึ้นไปครับหลังจากที่ประกอบระบบดังกล่าวเสร็จแล้วครับสิ่งที่มันจะต้องทำก็คือว่าจะต้องทำการปรับเปรียบเทียบแล้วก็ทดสอบเพื่อจำลองให้เกิดความมั่นใจว่า ระบบดังกล่าวเนี่ยสามารถที่จะทำการ ต่อตีเป้าหมายสกัดกั้นกลางอากาศได้จริง แล้วก็ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดTHAADเนี่ยมันก็มีการถูกออกแบบมาเพื่อ การสกัดกั้นขีปนาวุธทิ้งตัวพิสัยใกล้และพิสัยไกล เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการทดสอบทุกอย่างแล้วครับ THAAD เนี่ยก็จะมีการผนวกเข้ากับเครือข่าย การป้องกันภัยอากาศเป็นวงกว้างของอิสราเอล โดยขั้นตอนดังกล่าวก็จะมีการสั่งการและการควบคุม เพื่อให้สามารถที่จะติดตามเป้าหมายและประสานงานแบบเรียลไทม์ครับ